สวัสดีค่ะทุกคนพบกันมาแล้วหมายก็สามารถพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้มานั่งคุยกันทุกคน จะแต่งหน้าไปด้วย แต่แพรไม่แต่งหน้าอะไรแบบเยอะๆหรอกวันนี้เนาะ ก็จะ ทารองอันนี้ไม่ใช่รองพื้น อันนี้เป็นครีมกันแดดเนาะ ของนิเวียแพรลองมาหลายยี่ห้อแล้วเพราะว่านิเวียเนี่ยแพรไม่แพ้มันก็ดี วันนี้หัวข้อวันนี้เด้อ มีสองหัวข้อด้วยกันก็คือ ตอนนี้ สามไป สามหัวข้อด้วยกันเนาะก็คือว่า แพรนี่ตอนนี้คิดค้นอาชีพใหม่ได้อีกหนึ่งอาชีพแล้ว แล้วแพรคิดว่ามันน่าจะไปได้ดี แล้วแบบเป็นสิ่งที่แพรชอบเนาะ แต่เราจะมาเล่าให้ฟัง กับอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเพิ่มเติม แล้วก็ อะไรนะ จะมาเล่าให้ฟังเรื่อง เขียวไม่ได้เล่าให้ฟังแพรจะมาเป็นกำลังส่งกำลังใจให้นางเนาะจะมาเล่าให้ฟังว่านางเป็นไงเพราะว่าแพรเพิ่งคุยกับนางไปเมื่อวานนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังสำหรับคนที่ยังคิดถึงนางเนาะ แล้วก็อีกเรื่องสุดท้ายก็คือ หลังจาก ความรู้สึกต่างๆนานาหลังจากที่กลับมาทำ YouTube ได้ประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง ประมาณนี้นะคะ10 วันหรืออะไรประมาณนี้ก็นั่นแหละเดี๋ยวแพรจะคุยแต่แพรขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยเพราะว่าอะไร แพรน่ะ ตอนนี้คุณชายไม่อยู่บ้านเนาะ ก็คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์แหละแต่นางไม่อยู่บ้านนางออกไปทำกับข้าวอยู่บ้านเพื่อนจ้ะก็คือแพรนอนไม่ตื่นนางก็เลยออกไปนางตื่นเช้ามาไปทำงานแล้วกลับมาบ้านแพรยังไม่ตื่น นางก็เลยล้างรถอะไรเสร็จก็ยังไม่ตื่นอีกนางก็เลย ส่ง message มาบอกไว้ทิ้ง message ไว้ว่า ตื่นแล้วก็ให้ไปอาบน้ำแล้วก็แต่งตัวแล้วก็ค่อยโทรไปบอกนางว่าเสร็จนางไปจะไปทำขนมจีนรออยู่บ้านเพื่อนเพราะว่า ปลานิลตัวเมื่อวาน <laughs> เป็นเหตุ ปลานิลซื้อมากินไม่หมดพี่น้องเผากินได้ครึ่งตัวแล้วปลานิลแบบตัว2 โลอะที่ซื้อมาเมื่อวาน แพรก็เลยบอกว่าถ้าเหลือก็ทำขนมจีนพูดเมื่อคืนเนาะวันนางก็เลย หนุ่มๆเขาก็เลยไปจัดการทำขนมจีนรอจ้ะแพรก็เดี๋ยวแพรจะแต่งตัวตอนนี้เป็นเวลา กำลังจะบ่าย 2เนาะเดี๋ยวแพรจะ อู้ทุกคนแพรย้ายพวงมาลัยแล้วเด้อ <laughs> ไม่อยากแพรดูแพรยังหลอนเลยเพราะว่าเอาไอ้มาแขวนไว้กับตู้ยามันก็เลยเหมือนหลอนๆนะแพรก็ย้ายไว้ข้างบนแล้ว <laughs> เป็นหิ้งพระเนาะนั่นแหละ ก็เดี๋ยวแพรจะแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็จะคุยไปด้วยแหละจ้ะเผื่อเดี๋ยวเขามารับเนาะเพราะว่ามันบ่าย 2แล้วนั่น แพรลงครีมกันแดดไปแล้วแพรจะลงรองพื้นทุกคนแพรไปได้นี่มา มันเป็นแพรไปเห็นแพรก็เลย อยากซื้อมาลองเนาะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร cushion แพรยังไม่ได้ใช้เลยจ้ะ นี่ ได้ลองเอามาสองยี่ห้อแพรเอามาลอง cushion อันนี้เป็นซีซีเดี๋ยววันนี้แพรจะลองไอ้นี่มันเป็นแบบบอกสูตรแตงโมเนาะแพรจะลอง แพรจะอยู่นี่แพรจะไม่ค่อยทารองพื้นหนาๆเพราะว่าอะไร มันทำให้แพรมันร้อน แล้วแพรก็จะแต่งหน้าแบบใช้มือตามสไตล์ อยู่เบลเยียมแพรก็แต่งแบบนี้ มาเล่าให้ฟังว่า อาชีพแรกที่แพรว่าจะทำเนาะ ก็คือ อาชีพแรกอาชีพที่แพรคิดว่าแพรจะทำเพิ่มเดี๋ยวแพรจะนี่ก็คือแพรจะทำอาหารขายออนไลน์ แบบทำขายใน Grab ในอะไรเงี้ยจ้ะ ใน Grab ใน LINE MAN ใน Shopee ก็คือทำ ไม่มีหน้าร้านจะไม่เปิดหน้าร้านเพราะขี้เกียจล้างถ้วยล้างจานไม่มีขี้ข้านหาคนขี้ข้านนั่งเฝ้าร้านอะไรแบบนี้เนาะ ไม่ใช่ขี้ข้านนั่งเฝ้าร้านก็คือถ้าเปิดร้านหน้าร้านเลยอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าแพรต้องมีลูกน้องอะไรเงี้ยซึ่งแพรยังไม่พร้อมที่จะจ้างใครตอนนี้ไม่ใช่ไม่พร้อมเรื่องเงินนะเพราะว่าถ้าขายของมันก็ต้องมีทุนหมุนเวียนมันก็พอจ้างได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าแพรไม่อยากจ้างตอนนี้เพราะว่า ลูกน้องแพรของแพรก็พอแรงอยู่แล้วแพรก็เลยคิดว่า แพรจะทำขายออนไลน์ อย่างเดียวไม่เปิดหน้าร้าน นั่นแหละ จะขายแค่ออนไลน์อย่างเดียว ดีไหม ได้อยู่นะ จะขายพวก อาหาร basic basic นี่แหละจ้ะ และบางวันก็อาจจะมีอาหารแบบทำพิเศษ เป็นชุดอะไรเงี้ยโพสต์ขายใน Facebook เพราะว่าน่ะแพรอยู่ในกลุ่มแบบโคราชของอร่อยโคราชอย่างเงี้ย เขาทำอาหารแบบวันนี้ทำ10 ชุดโพสต์ขายแล้วก็ขี่รถไปส่งอย่างเงี้ยแพรก็จะแว้นไปส่งจ้ะ แล้วพวก Grab พวกอะไรอย่างเงี้ยแพรก็ถ้าเขามีออเดอร์แพรก็ทำแค่นั้นแหละ แล้วก็ Grab ก็มารับใช่ไหมล่ะซึ่งเพราะว่ามันโอเค มันได้ แพรก็เลยอยากลองจ้ะ นั่นแหละทุกคนว่าดีไหม เพราะว่าบางทีแพรอยู่บ้านเฉยๆแพรอาจจะต้องเปิดร้านประมาณบ่ายถึงดึก แบบ 4-5 ทุ่มอะไรเงี้ยเริ่มเปิดร้านตอน 11 โมงอะไรเงี้ยซึ่งแพรก็อาจจะต้องตื่นเร็วขึ้นหน่อยซื้อของมาเตรียมไว้ตอนเย็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้มันก็ไม่ได้เสียหายเนาะเสร็จแล้วก็ เขาสั่งกระทำแค่นั้นแหละเพราะว่ามันไม่มาเป็นร้อยหรอกแต่มันอย่างไรออเดอร์มันก็มานิดๆหน่อยๆก็ดีกว่าเพราะว่าปกติเราก็ทำกับข้าวกินกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมีคนสั่งก็พัดส่งแค่นั้น ซึ่งมันไม่ได้ทำให้เวลาเรายุ่งมากขึ้นหรือว่าเวลาผมมองดูรถว่าหรือว่าเป็นรถคุณชายไม่ได้ทำให้ชีวิตแพร เขาไม่พับพา แบบยุ่งมากขึ้นอะไรเงี้ยแพรก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรายได้เสริมได้เดือนละเพิ่มขึ้นมาเดือนละ 1,000 2,000 ก็ยังดีเนาะ นั่นแหละจ้ะ แล้วก็เรื่องที่สอง ที่แพรจะคุย ลงแป้งก่อน แล้วก็ยังใช้อันนี้เหมือนเดิมเหนียวแน่นนะจ๊ะเพราะว่าเดอะมอลล์มีขาย <laughs> อันนี้ก็ใกล้จะหมดแล้ว เดอะมอลล์มีขาย เรื่องที่สองก็คือคนที่ถามหาเขียวน่ะแพรก็คุยกับนางเมื่อวานนี้แต่ว่าบอกตรงๆว่าแพรกับเขียว ไม่ค่อยได้คุยกันอะไรมากมายช่วงหลังๆมานี่ นั่นแหละแต่ว่าก็ยังถามไถ่ว่ามึงเป็นยังไงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ จนเมื่อวานนี้นางก็คุยกันวันอังคารนี่เนาะอีก2 วันที่จะถึงนี่แหละจ้ะ เขียวน่าจะต้องหมอนัดเขียวน่าจะต้องได้ผ่าตัดอีกรอบนึงจ้ะใครที่ไม่รู้เนาะก็ส่งกำลังใจให้นาง คนที่รู้แล้วก็ส่งกำลังใจให้นางคนที่ยังไม่รู้ไปบอกว่าเขียวเมื่อปีที่แล้วเนาะเขียว ตรวจเชื้อมันพบเชื้อมะเร็งเต้านมเรานางก็แบบต้องตัดนมสองข้างเลยอะไรเงี้ย นั่นแหละจน พักฟื้นอะไรมาจนถึงทุกวันนี้นางก็โอเคขึ้นแล้วรอบนี้นางก็จะผ่าเพราะว่านางอ่ะ จะทำนมจ้ะมันไม่มีเชื้อมะเร็งไม่มีอะไรแล้วแหละ แต่ว่ารอบนี้นางจะเอาไขหมอจะเอาไขมันหน้าท้อง ไปทำเป็นหน้าอกให้นาง นั่นแหละจ้ะแพทย์ก็ขอบอกว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเด้ออะไรอย่างงี้ขอให้ ไอ้นี่ ใครที่ยังรักนางอยู่ยังห่วงใยนางอยู่ก็ส่งกำลังใจให้นางได้จ้ะ นั่นแหละอันนี้แพทย์ลืมบอกว่าแป้งฝุ่นเนาะ ก็แต่งหน้าแค่นี้แหละทุกคน คิ้วแพทย์ก็มีแล้วไง ใครถามแพทย์ว่าแพทย์ซักคิ้วอยู่ไหนแพทย์ซักอยู่ก้าวใสคลินิกเนาะก้าวใสคลินิกอยู่ในโคราชนี่แหละจ้ะแพทย์ซักอันนี้น่าจะเกือบ2 ปีแล้วนะแพทย์ต้องไปซ้ำอีกสักรอบจ้ะ มา ปัดแก้ม เดี๋ยว ขอปัสมัสคาร่าก่อน แพทย์ไม่เขียนตามอะไรทั้งนั้นเลยก็นั่นแหละ ใครรักนางก็เป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้นางแพทย์ก็บอกแล้วแหละว่าขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะอะไรอย่างนี้นะ ซึ่ง เรื่องอะไรต่างๆนานาแพทย์ก็ไม่เอานางเขามายุ่งอยู่แล้วเพราะว่า แพทย์ก็ ที่ผ่านมาแพทย์ก็เป็นเพื่อนที่ไม่ดีจักเท่าไหร่ <laughs> แพทย์ก็เลยไม่อยากให้นางแบบมาแปดเปื้อนกับแพรเนาะนั่นเลยจ้ะมันก็เลยทำให้แพรเงียบไปสักพักแต่ว่าก็ยังทักถามไถ่ว่ามึงเป็นยังไงมึงอยู่ไหนอะไรเงี้ยจ้ะ ซึ่งก็คุยกันบ้างคุยกันบ้าง แล้วก็เรื่องสุดท้าย แพทขอบคุณทุกคนเนาะที่แบบ ในช่วงเวลา อาทิตย์กว่าๆที่แพทกลับมาทำ YouTube เนี่ย เพราะว่าทุกคนอะแบบให้การต้อนรับแพทดีมาก ให้การต้อนรับให้ดี แบบคำเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยแต่สำหรับคนที่ไม่โอเคก็ไม่แพ้ก็ไม่ซีเรียสเนาะ แพ้ก็ถือว่า กำใครกำมันจ้ะ กำใครกำมันคือ ก็ เพชรก็มีหน้าที่ทำหนักทำทุกวันนี้ให้ดีเลยจ้ะ ก็นั่นแหละก็ขอบคุณทุกคนที่แบบยังไอ้นี่แพรเนาะ ยังเป็นกำลังใจให้ยังถามไถ่กันอะไรอย่างงี้แหละ แต่ว่าเพราะว่ามันจะ ดีกว่านี้ ถ้าทุกคนกดไลค์ด้วย เนย มาสคาร่าคิว อันนี้ของ แม็กซ์เนาะ เดอะมอลล์มีขาย เดอะมอลล์มีขายอีกแล้วเดอะมอลล์มีเพราะว่าอะไรแพรไม่ได้อยู่พี่อยู่แบบ ไม่ไกลจากเดอะมอลล์มากนะ อันนี้ก็แม็กจ้ะ แต่แพรมีอันนี้บ๊อบบี้บาว เป็นเขาเรียกว่าอะไร ทุน contour เหรอใช่ไหมสีน้ำตาลลืมแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเนาะ แพรก็จะใช่แต่ของเดิมๆน่ะจ้ะอะไรที่เคยใช่แล้วมันดีแพรก็จะใช่มันอยู่อย่างนั้นแหละมดแพรก็ไปซื้ออันเดิมมาใช่จ้ะเพราะขี้คร้านคิดขี้คร้านหา บ้านก็จะรกๆนิดนึงนะ เมื่อคืนก็กลับบ้านตี 2ตอนแรกว่าจะไปขอนแก่นก็เลยไม่ได้ไปจ้ะคุณชายเจ็บตา ตาบวม มาขัดแก้ม แล้ว เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้แหละวาน ฉีดน้ำหอมสักนิด อันนี้น้ำหอมของแม่ว่าเป็นโชพาดเนาะเป็นรูปเพชร โชพาด หอมดี เดอะมอลล์มีขาย <laughs> ผมก็จะมัดรวบเฉยๆแล้วจ้ะไปกินขนมจีนเดี๋ยวไปจะถ่ายคลิปให้ดูไปกินขนมจีน ถ้ายังไม่ได้สระเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสระ แล้วก็จะไปไอ้นี่เลย แล้วเลยนี่เห็นไหมเนี่ยแล้วแล้ว แค่นี้แหละ สไตล์นี่แหละแค่ว่าง่ายๆ เรียบร้อยจ้ะพร้อมไปละหิวเลยเดี๋ยวนี้ โอเคนั่นแหละแม่ก็มานั่งเมาท์มอยมานั่งเล่าให้ฟังทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพรวาเนาะ ไปละจ้ะบ๊ายบายจ้ะ สวัสดีค่ะ